วันนี้ก็ขออนุญาตเลือกตัวที่งบดีกว่าคาดเลยแล้วกันก็คือตัว ADVANC นะครับประกาศงบออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะกำไรสุทธิ 9,300 ล้าน นะครับแล้วก็ดูแล้วไม่ได้มี FX gain ด้วยนะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าดีค่อนข้างดีเลยตลาดคาด 8,900 นะครับออกมา 9,200 9,300 เนี่ยก็ดีกว่าคาดสัก 4-5% นะครับรายได้เนี่ยดีมากนะทั้งเน็ตบ้านแล้วก็มือถือแล้วก็ margin ก็ดีนะครับจบปีเนี่ยกำไร 35,000 ล้านนะถ้าไปดูเป็นราย stat เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า รายได้เนี่ยไตรมาส 4 ปีก่อน 37,000 ปีนี้ 42,000 นะครับEBITDA 24,000 ขึ้นมา 29,000 นะกำไรจาก 7,000 ล้านนะไตรมาสก่อนโทษทีไตรมาส 4 ปี 23 เนี่ยไตรมาสนี้ขึ้นมา 9,259 นะครับก็คือโตค่อนข้างแรงเลย ที่ผมเคยบอกว่า เราจ่ายค่ามือถือเนี่ยไม่มีถูกลงแล้วแหละนะครับก็เราจะเห็นว่าถ้าดูรายเดือนเนี่ยอาจจะทรงๆนะแต่ว่า Prepaid เนี่ยขึ้นชัดมาก จาก133บาทต่อเดือนนะฮะในปีก่อนไตรมาส 4 ล่าสุด143ขึ้นมา10บาทเยอะนะฮะ10บาทสำหรับ Prepaid เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Blend เนี่ยหรือว่ารวมทั้งหมดเนี่ยจาก223เนี่ยขึ้นมาเป็น228จะเห็นว่า ARPU เนี่ย ขึ้นมาประมาณ 2-3% เลยนะครับแล้วก็ในแง่ของพอ ARPU ขึ้นน่ะต้นทุนมันไม่ได้แบบว่าเพิ่มขึ้นแบบ มากขนาดนั้นน่ะดังนั้น Margin ก็ยังทำได้ค่อนข้างดี นะครับตัวเน็ตบ้านเองนะที่เราจ่ายระดับแบบ400-500 กันมา หลายปีมากแล้วเนี่ยมันขึ้นไม่ได้เลยพอ player ลดลงนะอย่างมือถือใช่ไหมจาก3รายเหลือ2รายเนาะ เน็ตบ้านเนี่ย จาก4เหลือ3อย่างเงี้ยนะครับ เช่นกัน ARPU เนี่ยขึ้นเหมือนกันจาก490ตอนนี้ขึ้นมา509บาท อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะบางคนอาจจะจ่ายแพงขึ้น บางคนอาจจะจ่ายแบบว่าแพงกว่านี้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ARPU ที่เพิ่มสอดคล้องกับที่เราประเมินว่าจะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็เอื้อต่อการทำกำไรมากขึ้นนะครับ ส่วนปี 25 เนี่ย Guidance ก็ยังค่อนข้างดีนะรายได้ก็ยังคาดโตระดับ 3-5% EBITDA ก็โตใกล้เคียงกับรายได้สะท้อนว่า Margin ไม่แย่ลง นะครับอันนี้ชัดเจนสะท้อนว่า Margin ไม่แย่ลงนะครับแล้วก็ CAPEX เนี่ย ไม่ได้เป็นช่วงที่ลงทุนหนักเหมือนกับช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมา 6-7 ปีที่ผ่านมา CAPEX เนี่ยปีละประมาณ 40,000 งบลงทุนเนี่ยปีละประมาณ 40,000 บวกลบแต่ช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 นะครับ 26,000 27,000 อยู่ที่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นผ่านช่วงลงทุนหนักมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวกำไรนะครับ ปี 24 กำไรจบ 35,000 ปี 25 เนี่ยตลาดคาดกันตอนนี้ 36,000 ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยไม่น่าพอ นะฮะเพราะว่าไตรมาส 4 กำไร 9,000 กว่าแล้วถ้าเราเอาคูณ 4 เนี่ยมันต้อง 36,000 กว่าๆอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเชื่อว่ากำไรที่ตลาดทำ 36,000 บวก 4% เนี่ยอาจจะมี upside อีกเล็กน้อยนะอาจจะมี upside อีกเล็กน้อยก็คิดว่าอาจจะขึ้นไประดับประมาณสัก 37,000 อย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับหรืออาจจะ 38,000 ด้วยซ้ำนะครับก็คิดว่าวันนี้ราคาหุ้นน่าจะตอบรับเชิงบวกนะสำหรับ ADVANC บวกกับ sentiment ต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นดีมากแล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องของทรัมป์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีนะอย่างวันนี้ก็เหล็กอลูมิเนียม 25% แล้วก็ถ้าถัดจากนี้ก็คงจะมีประกาศออกมาเพิ่มเติมดังนั้นเนี่ย ADVANC เป็นหุ้น Domestic Play ที่เราคิดว่าน่าสนใจนะครับปันผลครึ่งหลัง yield ก็ประมาณ 2% นิดๆนะครับก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับ ADVANC นะราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ตลาดทำกันไว้นะครับ IAA Consensus นะให้ไว้ที่302 บาทโดยประมาณนะครับราคาบนกระดานตอนนี้280นะครับจะเห็นว่าอยู่ใกล้แนวรับไม่ได้ห่างมากแนวรับคือ270นะครับแนวต้านคือประมาณ300นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองอย่างนี้เนี่ย แนวรับข้างล่าง downside 10 บาท ด้านบน upside เนี่ยก็ประมาณ 10-20 บาทนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับในการ trading หรือว่าเข้าลงทุนสำหรับ ADVANC นะครับวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นนะฮะ